ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จากที่เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะคะ จะเห็นว่าผิวของจิ๊บก็คือแบบฉ่ำวาว glow แบบเด้งมากเลยนะคะ แต่จะบอกว่าครั้งนี้ต่างกับทุกครั้งค่ะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจิ๊บก็จะแบบเมคอัพหน้าใสฉ่ำ glow เป็นสไตล์จิ๊บใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ค่ะจิ๊บไปทำทรีทเมนต์มาค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นทรีทเมนต์ที่ทำให้หน้าแบบฉ่ำวาว glow เลยชื่อว่า Glass Skin ค่ะ แล้วก็เสริมด้วย Ulthera นะคะ แล้วคลินิกที่จิ๊บไปทำนะคะ ก็คือ The KLINIQUE สาขาเมเจอร์รัชโยธินค่ะ จะบอกว่าสาขานี้ก็คือแบบสวยงามมากเลยนะคะ ก็คือแบบมั่นใจเครื่องของแท้แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าแบบถ้วยรางวัลต่างๆ ก็จะแบบเรียงรายวางไว้เลยนะคะ เราก็อุ่นใจที่สำคัญนะคะ คุณหมอก็คือแนะนำดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มือเบามากเลยด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไป consult กับคุณหมอก่อนค่ะ คุณหมอก็จะแบบวิเคราะห์โครงหน้าเรานะคะ แล้วก็ถามค่ะว่าเรามีความกังวลเรื่องอะไรบ้างนะคะ บนใบหน้าของเรา ส่วนของจิ๊บเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน้าฝั่งนี้นะคะ ที่จิ๊บจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยถนัดเลยฝั่งนี้ เราก็จะหันแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งแบบฝั่งสวยงามนะคะ แก้มตรงนี้ก็จะป่องออกมาแล้วก็หย่อนคล้อยนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าอันนี้แก้ไขด้วย Ulthera ค่ะ Ulthera ก็จะเป็นตัวเลเซอร์ที่ลงลึกถึงชั้นผิวแบบเหมือนการผ่าตัดดึงหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นการใช้เลเซอร์โดยที่ไม่มีบาดแผลเลยนะคะ แล้วก็ลึกมากๆ เราก็จะแบบตอนทำก็จะเจ็บมากๆนะคะ ขั้นตอนมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะคุณจิ๊บหมอเมย์นะคะวันนี้คุณจิ๊บกังวลตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ แก้มอะค่ะ ก็คือมันจะมีความหย่อนคล้อยแบบไม่กระชับ
ช่วงบริเวณตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หน้าฝั่งนี้ของจิ๊บเนี่ยมันจะป่องกว่าฝั่งนี้เป็นพิเศษ
หลักๆก็คือคุณจิ๊บเนี่ยกังวลเรื่องรู้สึกว่าหน้าดูตกลงดูคล้อยลง
ใช่ค่ะไม่กระชับ
เท่าที่หมอเห็นเนี่ยคุณจิ๊บหน้าเล็กมากเลยค่ะแต่จะมีปัญหาเรื่องแบบกรอบหน้าเราเนี่ยจะดูไม่ค่อยชัดคนเราอายุมากขึ้นเนี่ยพวกตัวคอลลาเจนใต้ผิวเราเนี่ยมันก็จะลดลงขึ้นเนี่ย
ใช่ของ เราอายุมากแล้วค่ะ
มันเริ่มแบบ สลายแบบเยอะกว่าสร้างแล้วอะค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะผมก็จะมาแก้ไขปัญหาพวกนี้กันโดยใช้เป็นเทคโนโลยียกกระชับหน้าค่ะตัวนี้มันจะเข้าไปยกกระชับหน้าในส่วนของชั้นที่หมอพูดไปว่า SMAS ค่ะตัวนี้เราการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเราก็จะไปยุ่งกับชั้นนี้เหมือนกันแต่การยกกระชับด้วยเครื่องตัวนี้มันจะไม่ทำให้เกิดแผลค่ะ
ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ชื่ออะไรนะคะ
New Ulthera SPT
New Ulthera SPT นะคะ ก็เป็นตัวที่แบบยกกระชับแบบไม่ต้องผ่าตัดไม่มีบาดแผลนั่นเอง ก่อนทำเขาก็จะมีการโปะยาชาให้เราก่อนนะคะ ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เริ่มยิงค่ะ คุณหมอก็จะยิงตามเส้นกราฟที่คุณหมอแบบร่างภาพเอาไว้นะคะ
ว่าเธอมา
ระหว่างยิงนะคะ คุณหมอก็จะแบบดูมอนิเตอร์ไปด้วยนะคะ มอนิเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นชั้นผิวภายในของเรานะคะ ได้แบบ real time เลยก็คือส่องไปตรงไหนเนี่ยก็จะเห็นชั้นผิวที่มีปัญหาของเราเลยนะคะ คุณหมอก็จะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ
จะดึงขึ้นอาจจะดีขึ้นด้วยผิวเราเนี่ยแหละแบบ
ตอนทำนะคะก็จะรู้สึกว่าเจ็บแบบเจ็บมากนะคะ <laughs> แต่ว่าเป็นเจ็บมากที่ยังทนได้อยู่นะคะทุกคนเราก็จะรู้สึกร้อนนะคะ รู้สึกแบบเหมือนโดนอัดแบบบัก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 เข้าไปที่หน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าหลังทำเลยเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนแบบผิวของเราแน่นขึ้น เหมือนโดนอัดแบบปึ้งอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นขึ้นนะคะ ตอนหลังทำเนี่ยยังไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าตอนกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเจ็บแบบเวลาจับที่หน้านะคะ เราก็จะแบบเอ้ยจับหน้าเราก็จะมีเจ็บๆตอนล้างหน้าตอนเมคอัพอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องเบามือนิดนึงนะแต่ว่าภายนอกเนี่ยจะไม่มีแผลทำให้เกิดแบบการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับแล้วก็หดเข้าไปนั่นเองนะคะค่ะก็ Ulthera เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือแบบมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะก็จิ๊บเนี่ยเวลา makeup อะไรเงี้ยชอบแต่งสไตล์แบบผิวฉ่ำ glow แล้วทีนี้คือได้ยินแบบโปรแกรมหนึ่งเป็นแบบ Glass Skin อยากให้คุณหมอแบบช่วยแนะนำอะไรเงี้ย
จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งผิวดู
อ่า
หมอง ทีนี้เนี่ยพอเราใช้ตัวโปรแกรมนี้เข้าไปอ่ะจะทำให้ผิวดูสุขภาพดีแบบธรรมชาติ
อืม
หน้าดูฉ่ำวาวขึ้นดูมีมิติขึ้น โดยการฉีด hyaluronic acid พอฉีดเข้าไปชั้นบนตัวนี้มันจะช่วยอุ้มน้ำให้กับผิว
อื
รูขุมขนเราก็เลยดูเรียบขึ้น
ม
ผิวดูฉ่ำวาวขึ้น
ลองทำเลยดีกว่าอยากรู้แล้วนะคะเป็นไง
โอเค
สำหรับโปรแกรม Glass Skin นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่เขาจะจิ้ม HA หรือว่า Hyaluronic Acid เข้าไปที่แบบบริเวณผิวแบบชั้นตื้นของเรานะคะ ก็จะวิธีทำก็คือแบบเหมือนเอาเข็มแบบสะกิดสะกิดสะกิดจิ้ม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 ทั่วหน้านะ เทคนิคของเขาจะเป็นลักษณะแบบ hourglass pattern ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะวาดรูปเป็นรูปแบบนาฬิกาทรายนะคะ เป็นบริเวณที่แสงตกกระทบผิวของเรานะคะ บริเวณแบบโหนกแก้มใต้ตาต่างๆนะคะ ที่แบบทำให้เกิดมิติบนใบ สำหรับใครที่ใต้ตาหมองคล้ำนะคะ หรือว่าแบบมีจุดหมองคล้ำต่างๆทำให้หน้าดูแบบไม่ค่อยมีมิติหรือเป็นความกังวลเนี่ยจิ๊บก็แนะนำเลยนะคะ โปรแกรมนี้ก็คือ work มากๆ ก็คือเขาให้แสงตกกระทบที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนการเติมน้ำเข้าไปที่ผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยวาวแบบเหมือนผิวกระจกเลยนี่เขาถึงได้ชื่อว่า Glass Skin นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจิ๊บทำ Ulthera มาประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ หน้าเริ่มหดกระชับผิวเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วเขาบอกว่าภายใน 3 เดือนเนี่ยผิวของเรายังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอยู่อีกนะคะ ผิวของเราก็จะดีขึ้นฟูขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยอาจจะแลดูกระชับลงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่กับเราแบบนี้เนี่ยไปประมาณ 1-2 ปีนะคะ แล้วแต่สภาพผิวแล้วก็แล้วแต่ว่าเราดูแลผิวของตัวเองแบบไหนด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะเรื่องของราคาโปรโมชั่นต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ สอบถามไปที่ IG แล้วก็ Facebook ของ The KLINIQUE ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไปทำมาแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างมาเมาท์มอยกับจิ๊บใน IG ของจิ๊บได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้จิ๊บก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายไปแล้ว